สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับ บอสนุหมอลำเสียงวิหกนะครับเขาก็ได้พูดออกมาเลยนะครับว่า เนี่ยแหละคุณรู้ยังทำไม นุถึงรักพงศกรมาก ก็เพราะเขาไม่เคยสมน้ำหน้าใครไงครับ มีแต่เขา ช่วยคนจิตใจเขาเป็นพระนะครับในวันที่ตัวเองเดินได้เขาจะไม่ทอดทิ้งคนข้างหลังแม้แต่ข่อยเคยมีเงินแท้ๆมาเฮ็ดวงจนทุกข์ลูกข่อยคนนี้ก็บ่เคยทิ้งจนข่อยกลับมายืนได้อีกครั้งเพราะเงินลงทุนทำวงนกกะกูนุก็กู้ทุกทางที่มีให้ตอนนี้เราคุยกันตลอดว่าถ้าทางเสียงอีสานต้องการอะไรที่เรามีให้หรือช่วยได้เรายินดีทุกอย่างขอแค่บอกพ่อพระของฉันรักมากนกพงศกรลูกชายแล้วก็น้องชายก็คือเป็นทั้งลูกชายด้วยแล้วก็น้องชายด้วยนะครับนี่คือพี่น้องที่นับถือกันนะครับทั้งลูกชายแล้วก็น้องชายเลยนะบอสนุเนี่ยเขาแก่กว่าบอสนกนะครับเขาก็รักกันมากๆเขาสนิทกันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็คือข้อความนะครับของ แป้งณัฐธิดานะครับขอบคุณอ้ายที่บอกเคยทิ้งยายทิ้งน้องสาวคนนี้นะคะ นกพงศกรก็บอกว่าฮักฮักถ้าเพิ่นมาเอาเวทีทางเฮาเอาเวทียุค 90 ที่อ้ายทำไปใช้ได้เลยครับนี่คือน้ำใจของนกพงศกรนะที่อยากให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่านี่คือ ศิลปินที่สุดยอดมากๆคนหนึ่งในวงการหมอลำนะครับให้เพื่อนก็ซ้ำเฮาได้ครับแม่ได้เห็นรอยยิ้มเห็นความสุขเพื่อนก็สุขใจแล้วเนาะแม่นะอันนี้ก็คือนกพงศกรเนี่ย ก็คือเข้ามา ตอบคอมเมนต์ของ แม่นุนะหรือย่านุนะครับ สุดยอดมากๆเอาใจไปเลยนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับคนแบบนี้แอดดิวบอกเลยนะครับว่าคนแบบนี้แหละถ้ามีในสังคมเยอะๆสังคมยิ่งจะมีความสุขเป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ให้โอ้โหน้ำใจสุดยอดมากๆเลยครับ พวกเรารักคนไม่ผิดครับนะรักทั้งบอสนุบอสนกบอกเลยว่าเราติดตามวงหมอลำวงนี้ไม่ผิดเลยท่านผู้ชม เรารักนกพงศกรเพราะตรงนี้แหละครับเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะครับว่านกพงศกรนะแกเป็นคนมีน้ำใจไม่ว่าจะเป็นกับ คนที่เคยช่วยเหลือเขาก็จะจดจำนะครับใครที่เคยให้เขาเวลาคนที่ให้เขาลำบากเขาก็จะไม่ทอดทิ้งนะครับหรือใครที่เคยตกทุกข์ได้ยากนะครับ เขาก็เคยทำตรงนี้มาแล้วนะเขาก็จะช่วยเหลือกันมาตลอด ก็เป็นสิ่งดีๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาช่วยเหลือกันมา ใครที่ลำบากนกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือในวันที่เขามีนะครับนะพ่อจ๋าน่ารักมากๆ แถมมีจิตใจดีสุดๆ ถึงทำให้ FC รักคนที่ชื่อนกพงศกรมากๆ FC เขาไม่ทิ้งพ่อจ๋ากับย่านุและหลานสาวน้องอ๊ะอายไปไหนแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่คือความรักครับ ความมีน้ำใจ และบางท่านนะครับก็บอกเลยว่าไม่เคยฟังหมอลำแต่พอมาเห็นน้องอ๊ะอายกับพ่อนก และย่านุเป็นอะไรก็ไม่รู้คือแบบหลงรักทั้ง3คนมากๆเลย ดูทุกวันเลย ดูทุกวันที่มีน้องอ๊ะอายนะครับ ออกมาแล้วก็รักที่พ่อจ๋าเป็นคนแบบนี้ เนี่ยแหละคือคนที่มีจิตใจดีนะครับ เป็นตัวตนที่แท้จริงของนกพงศกรแสนปากดี ที่หลายๆคนชื่นชมและติดตามมาโดยตลอด แล้วก็ได้รู้จักผู้ชายคนนี้มา ตลอดนานแสนนานนะครับ เพราะเป็นแบบนี้นี่เองนะ แล้วก็บางท่านก็ยังบอกอีกนะครับว่า แม่ยังจำคำที่ตูมตามเดอะสตาร์ว่าสมัยไปถ่ายอีหลาตูมตามบอกว่าติดตามน้องชายคนนี้บ่ผิดหวัง ก็คือนกพงศกร เขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แต่มื้อนั้นจนมื้อนี้พงศกรบ่เคยทำให้ผิดหวังบ่เสียดายเงินที่เข้ากลุ่มปิด บางที่เข้าชื่อแต่บ่ได้เบิงเพราะอยาก เป็นส่วนที่คอย support อยู่ห่างๆดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ รู้ทุกสถานการณ์ที่วงเจอแต่ก็ผ่านมาได้ย้อน พวกเจ้าสองคนสู้ๆฮักเจ้าสองคนเด้อต่อไปนี้เสียงวิหกสิเป็นหมอลำที่บ่ อั้นวงการ เพราะเสียงวิหกบ่เคยหยุดพัฒนานะครับขอประทานโทษที่อ่านผิดอ่านถูกเนาะอันนี้ก็คือความเห็นของเราแฟนคลับนะครับ ยังไงก็ขอให้เสียงวิหกเนี่ยเจริญรุ่งเรืองละกันนะครับ ยังไงก็ แอดดิวก็เป็น FC เนาะขออนุญาตเป็นตัวแทน FC ทุกๆคนด้วยนะครับ อยากจะบอกกับบอสนกพงศกรแล้วก็ย่านุเลยนะครับ ว่าสิ่งที่ย่านุพูดมาเนี่ยนกพงศกรคือเป็นคนที่ใจกว้างมากๆ แล้วก็เป็นพ่อพระอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเราเจอกันใน EP ต่อไปครับ ผู้ชายคนนี้สุดยอดมากๆเลยครับ ครับ สวัสดีครับ